นี่แค่งานแรกของผมนะ ผมเจออะไรก็ไม่รู้แปลกๆในโรงภาพยนตร์หมายเลข14ลูกค้ารายที่ 9 กฎ การรับชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์หมายเลข 14 เรียนลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามาใช้บริการโรงภาพยนตร์หมายเลข 14 เนื่องจากทางเรา โรงภาพยนตร์สตาร์ซิตี้ ต้องการที่จะรักษาอรรถรสและความปลอดภัยในการรับชมภาพยนตร์ของทุกๆท่าน จึงขอความร่วมมือในการอ่านกฎสำหรับการรับชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์หมายเลข 14 ก่อนเข้ารับชมภาพยนตร์ หากท่านมีข้อสงสัยประการใดเกี่ยวกับกฎ สามารถสอบถามพนักงานประจำโรงภาพยนตร์ได้ตลอดเวลา หรือในกรณีที่ท่านไม่สะดวกปฏิบัติตามกฎ สามารถคืนตั๋วได้ที่ช่องจ่ายตั๋ว ทางเรายินดีหารอบฉายใหม่ในโรงภาพยนตร์หมายเลขอื่นๆให้ท่าน โดยไม่คิดค่าบริการใดเพิ่ม กฎการรับชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์หมายเลข 14 กฎข้อที่ 1 การตรวจตั๋วที่นั่งสำหรับโรงภาพยนตร์หมายเลข 14 จะมีเพียงการตรวจตรงประตูก่อนเข้าโรงภาพยนตร์หมายเลขต่างๆเท่านั้น และไม่มีการตรวจซ้ำอีก เนื่องจากโรงภาพยนตร์นี้อยู่ด้านในสุดของโรงภาพยนตร์ทางฝั่งขวา ซึ่งห่างจากบริเวณประตูตรวจตั๋ว ทำให้ยากต่อการเดินเข้าออกของพนักงานที่มีหน้าที่ตรวจตั๋วที่นั่ง หมายเหตุ หากมีพนักงานคนใดพยายามจะขอตรวจตั๋วท่านซ้ำอีกครั้ง อย่าให้ตั๋วแก่เขาเด็ดขาด กฎข้อที่ 2 อย่างที่ได้แจ้งไว้ในกฎข้อที่ 1 เนื่องจากระยะทางของโรงภาพยนตร์กับประตูทางเข้าไม่เอื้ออำนวยต่อการเดินเข้าออกของพนักงานนัก ทำให้โรงภาพยนตร์หมายเลขนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงกะของพนักงานประจำโรงภาพยนตร์ ดังนั้น ตลอดเวลาเปิดทำการของเรา ท่านจะได้รับบริการจากพนักงานของเรา4คนดังนี้ คนแรก แม็กกี้ คนที่2โรบิน คนที่3เจนนิส คนที่4แพทริก ซึ่งท่านสามารถสังเกตชื่อของพวกเขาทั้ง4คนนี้ได้จากป้ายชื่อที่กลัดไว้บนอก กฎข้อที่ 2.1 ในกรณีที่ท่านพบว่าพนักงานที่ให้บริการแก่ท่านไม่ใช่พนักงานของเราทั้ง4คนที่กล่าวถึง ให้บอกเขาคนนั้นว่า ผู้จัดการกำลังรออยู่รีบไปพบเขาเร็ว แล้วอย่าพูดอะไรกับเขาอีก มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาในการให้บริการในโรงภาพยนตร์หมายเลข 14 กฎข้อที่ 3 หากท่านพบว่าที่นั่งของท่านมีเด็กสาวผมบลอนด์ยาว หรือเด็กหนุ่มผมดำสวมหมวกไหมพรมสีแดงนั่งอยู่ กรุณาแจ้งพนักงานของเราให้ทราบ เขาจะจัดการหาที่นั่งใหม่ ซึ่งเหมาะสมกับราคาตั๋วที่ท่านจ่าย พวกเขาเป็นคู่รักที่มีพฤติกรรมก่อกวนลูกค้าท่านอื่นๆทางเราพยายามจะแก้ไขปัญหานี้แล้ว แต่ไม่สามารถนำพวกเขาออกไปจากโรงภาพยนตร์หมายเลข 14 ได้จริงๆ กฎข้อที่ 4 ทางเราขอยืนยันณที่นี้ว่า อุปกรณ์การฉายภาพยนตร์ของเราผ่านมาตรฐานทุกชิ้น และได้รับการซ่อมบำรุงตามระยะเวลาที่กำหนด ดังนั้น ในกรณีที่เกิดเหตุผิดปกติอันใดก็ตาม ในระหว่างการฉายภาพยนตร์ ขอให้ทุกท่านปฏิบัติตามกฎย่อยดังต่อไปนี้ กฎข้อที่ 4.1 กรณีที่สีในภาพยนตร์เปลี่ยนเป็นสีขาวดำ ขอให้ท่านอย่าแสดงอาการตื่นตระหนกหรือสงสัย รับชมต่อไปอย่างสงบ พนักงานของเราจะรีบแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวให้เร็วที่สุด ในเวลาไม่เกิน 5 นาที กฎข้อที่ 4.2 สำหรับกรณีนี้ เราอยากให้ลูกค้าที่พาบุตรหลานซึ่งมีอายุต่ำกว่า 15 ปีอ่านข้อปฏิบัติอย่างละเอียด ก่อนตัดสินใจพาบุตรหลานของท่านเข้าไปรับชมภาพยนตร์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในกรณีนี้ก็คือ ในภาพยนตร์จะมีตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องเข้ามาในเฟรมด้วย พวกมันจะทำการฆาตกรรมตัวละครที่อยู่ในเนื้อเรื่องจนหมด และไม่มีการเซ็นเซอร์ใดๆกับฉากอันโหดร้ายนี้ทั้งนั้น แม้พนักงานของเราจะพยายามแก้ไขกรณีนี้อย่างสุดกำลังแล้วก็ตาม เรารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ครั้งหนึ่งเราได้รับรู้ว่า มีเด็กชายร้องไห้จนหมดแรง เพราะเขาเห็นตัวการ์ตูนแมวและหนูได้เข้ามาทำการฆาตกรรมตัวการ์ตูนซุปเปอร์ฮีโร่ที่เขาชื่นชอบ ซึ่งฉากที่ว่านั้น บรรดาผู้ปกครองต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันโหดร้าย และสะเทือนใจเอามากๆเพราะทุกอย่างถูกย้อมเป็นสีแดงด้วยเลือดจนหมด พร้อมๆกับเสียงร้องอย่างเจ็บปวดของตัวละครในเรื่อง กฎข้อที่ 4.3 เหตุผิดปกติในข้อนี้ จะเกิดขึ้นพร้อมๆกับข้อที่ 4.2 และจะเกิดกับท่านลูกค้าที่ที่นั่งข้างๆว่าง ไม่มีคนนั่งเท่านั้น หากท่านได้ยินเสียงกระซิบซึ่งมีความแหบและทุ้ม คล้ายกับเสียงกระซิบจากผู้ชายอายุประมาณ 30 ปี ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร ห้ามตอบโต้หรือออกเสียงอะไรเด็ดขาด แม้ว่าเขาพยายามจะพูดปลุกปั่นให้ท่านรู้สึกหวาดกลัวก็ตาม ที่สำคัญ ห้ามหันไปมองหน้าเจ้าของเสียงกระซิบนั้นเด็ดขาด กฎข้อที่ 4.4 จากทั้ง 3 กรณีความผิดปกติที่เกิดขึ้น นอกเหนือจากสิ่งที่ท่านต้องปฏิบัติตามกฎในข้อนั้นๆแล้ว สิ่งที่ทุกท่านต้องทำเหมือนกันไม่ว่าจะเจอกรณีไหนก็คือ ห้ามลุกออกจากที่นั่ง ห้ามละสายตาจากจอภาพยนตร์ และห้ามส่งเสียงดังใดๆเป็นอันขาด กฎข้อที่ 5 หลังจากที่ภาพยนตร์เริ่มฉายแล้ว ไม่อนุญาตให้ลูกค้าท่านใดออกจากโรงภาพยนตร์จนกว่าหนังจะฉายจบ ยกเว้นกรณีฉุกเฉินจริงๆนี่คือกฎในการรับชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์หมายเลข 14 ทางเราโรงภาพยนตร์สตาร์ซิตี้เจ้าของกิจการภาพยนตร์นี้ ขอความร่วมมือลูกค้าทุกๆท่าน ในการปฏิบัติตามกฎดังกล่าวอย่างเคร่งครัด เพื่อรักษาความปลอดภัย อย่างที่เราได้แจ้งท่านในข้างต้น ลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกใจจะรับชมภาพยนตร์ในโรงภาพยนตร์นี้ สามารถแจ้งพนักงานตรงช่องจ่ายตั๋วให้ทราบได้ เราจะแก้ไขปัญหาให้ท่านอย่างสุดความสามารถ และยินดีที่จะไม่คิดค่าบริการใดๆเพิ่ม ขอให้รับชมภาพยนตร์อย่างเพลิดเพลิน จากโรงภาพยนตร์สตาร์ซิตี้ หลังจากที่นั่งไม่มีอะไรทำนอกจากเล่นไพ่และเกมกระดานอยู่ในออฟฟิศเป็นเวลา3 วัน ในที่สุด ผมก็ได้ออกมาทำงานภาคสนามพร้อมกับคู่หูวัยรุ่น ที่เต็มไปด้วยปริศนาอย่างจิมและเจโรมสักที ลูกค้าในครั้งนี้คือโรงภาพยนตร์สตาร์ซิตี้ โรงภาพยนตร์ที่ใหญ่และครบครันที่สุดในเมืองนี้ พวกเขามีทั้งโรงฉายภาพยนตร์มากกว่า 20 โรง และมีหนังฉายมากกว่า 10 เรื่อง อีกทั้งยังมีป๊อปคอร์นสูตรพิเศษอีกด้วย แต่เรื่องนั้นช่างมันไปก่อนเถอะ ที่สำคัญก็คือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาจ้างเราต่างหาก คุณลีผู้จัดการโรงภาพยนตร์บอกว่า พวกเขาพยายามจะยกเลิกการใช้งานโรงภาพยนตร์หมายเลข 14 หลายต่อหลายครั้ง แต่ทุกครั้งที่ปิดการใช้งาน เครื่องฉายภาพในโรงภาพยนตร์อื่นๆจะไม่สามารถใช้งานได้ แม้ว่าเพิ่งจะมีการซ่อมบำรุงไปก็ตาม มีวิธีเดียวที่จะทำให้โรงภาพยนตร์หมายเลขอื่นๆใช้งานได้ตามปกติก็คือ เปิดใช้โรงภาพยนตร์หมายเลข 14 ครั้งเท่านั้น นับวันมันก็ยิ่งหนัก ต่อให้เราไม่ปิดโรงภาพยนตร์นั้น เครื่องฉายภาพในโรงภาพยนตร์อื่นๆก็ใช้งานไม่ได้ เราไม่มีทางจะแก้ไขได้แล้ว และนั่นคือสาเหตุสำคัญในการว่าจ้างเราที่คุณลีได้แจ้งเอาไว้ ป๊อปคอร์นอร่อยมากเลยนะ รสข้าวโพดชีสนี่อร่อยจริงๆ ส่วนจิมกับเจโรมจะใส่ใจในความสำคัญนี้หรือเปล่า ผมก็ตอบไม่ได้ ตั้งแต่ที่เข้ามาถึงโรงภาพยนตร์ พวกเขาให้ความสนใจกับการกดบัตรอัตโนมัติ และป๊อปคอร์นถังใหญ่เป็นพิเศษ มากกว่าการตรวจสอบสิ่งผิดปกติในโรงภาพยนตร์ ซีโมนมากินด้วยกันสิ เชิญเลยครับ ผมไม่หิวแน่ เหมือนเด็กๆเลย พวกเขาซื้อป๊อปคอร์นมา2ถังใหญ่ พร้อมน้ำอัดลมอีก1แก้วใหญ่ ก่อนที่จะซื้อตั๋วหนังเสียอีก ขอร้องเถอะ นี่จ้างผมมาเป็นผู้ช่วย หรือว่าเป็นผู้ปกครองกันแน่นะ หนังรอบนี้เป็นหนังแนวรักโรแมนติกนะ นางเอกคนนี้มาท่าบอกว่าเธอแสดงหนังเก่งมากเลยนะ ในที่สุดก็มาซื้อตั๋วสักทีเนี่ย มันน่าประหลาดมากที่วันนี้ไม่มีลูกค้าคนไหนเข้ามาจองตั๋วดูหนังในโรงภาพยนตร์หมายเลข14แม้ว่าวันนี้จะไม่ใช่วันหยุดก็เถอะ แต่มันเป็นไปได้น้อยมากๆที่วันธรรมดาจะไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการแบบนี้ ผมได้แต่เก็บความสงสัยนี้ไว้ก่อน แล้วก็เดินตามพวกเขาทั้งสองคนเข้าไปด้านใน เพื่อไปยังโรงภาพยนตร์หมายเลข14เราผ่านการตรวจตั๋วมาแล้วตรงหน้าประตู ดังนั้นเราจะไม่โดนตรวจตั๋วอีก ผมจำกฎข้อนี้ได้ขึ้นใจ ขอโทษนะครับรบกวนขอตรวจตั๋วที่นั่งด้วยครับ และเขาเป็นใครกันนะ ในขณะที่เรากำลังจะเดินเข้าไปในโรงภาพยนตร์หมายเลข14อยู่ดีๆพนักงานที่ยืนอยู่ตรงหน้าประตูก็ขอตรวจตั๋วที่นั่งของจีม ทั้งๆที่เราไม่ต้องตรวจตั๋วแล้ว เจโรม เราจะไม่ช่วยจีมหน่อยเหรอ แต่เจโรมไม่ได้หยุดช่วยจีม เขาเดินเข้าไปหาที่นั่งตามตั๋วที่ซื้อไว้ ไม่แตกตื่นกับพนักงานปริศนาที่อยู่ตรงหน้าประตูเลยแม้แต่น้อย ไม่จำเป็นเดี๋ยวก็มาแล้ว เขาว่าแบบนั้นพร้อมกับพยายามมองดูป้ายตัวอักษรเรืองแสงแสดงแถวที่นั่งเล็กๆโดยใบหน้าที่นิ่งเฉยของเขา แต่ นั่นเสียงอะไรเนี่ย ป๊อปคอร์นที่นี่กรอบดีจังเลยนะ ยังไม่ทันที่ผมจะตัดสินใจอะไรได้ จีมก็มาพร้อมกับถังป๊อปคอร์นในมือ แล้วแถมยังเคี้ยวมันอย่างเพลิดเพลินอีกด้วย เสียงเมื่อกี้ใช่เสียงเคี้ยวป๊อปคอร์นแน่เหรอ อ้าวซีโมนไม่ไปนั่งที่นั่งเหรอ อ๋อคือเดี๋ยวจะไปแล้วครับ ผมได้แต่อ้ำอึ้ง ไม่รู้จะพูดอะไรดีระหว่างอ๋อ พอดีกำลังจะเดินตามเจโรมไป หรืออ๋อคิดว่าน่าจะกลับไปดูจิมก่อน สุดท้ายก็พูดไปว่าผมกำลังจะเดินไปนั่ง ในจังหวะที่ผมกำลังจะเดินเข้าไปในแถวที่นั่ง สายตาของผมก็เห็นว่า เจโรมกำลังคุยกับพนักงานของโรงภาพยนตร์อยู่ อันที่จริงมันแทบจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ถ้าป้ายชื่อพนักงานคนนั้นไม่ได้เขียนคำว่าเคส โรงภาพยนตร์หมายเลข4ไม่มีพนักงานที่ชื่อเคส ซีโมน ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหายใจหอบ อยู่ดีๆร่างกายก็แข็งทื่อไปเสียอย่างนั้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีอาการอะไรเลยแท้ๆซีโมน ทำยังไงทำยังไงดีล่ะ ซีโมน ครับ เป็นอะไรไปไม่สบายหรือเปล่า อ๋อเปล่าครับแต่เจโรม นั่งกินป๊อปคอร์นอยู่นั่นไง ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ขณะที่ผมจะบอกว่ามีพนักงานชื่อเคสเข้ามาคุยกับเจโรม หันมาอีกที พนักงานคนนั้นก็หายไปแล้ว แบบที่ไม่มีใครพูดถึง ตามที่ผู้จัดการได้บอกเอาไว้ในกฎเลย ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะ จิมที่นั่งอยู่แถวหน้าผมพูดปลอบแบบนั้น ก่อนจะยิ้มให้อีกหนึ่งที จากนั้นจึงหันไปดูโฆษณาที่ฉายบนจอต่อ นั่งได้ตามสบายเลยนะ แล้วให้จิมนั่งอยู่แถวนั้นคนเดียวจะไม่เป็นอะไรหรอครับ อ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะ หืม พูดแบบเดียวกันเป๊ะเลย ไอ้ที่บอกว่าไม่ต้องห่วงน่ะหมายถึงใครกันแน่ล่ะ ในเมื่อไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง ผมจึงทำได้แค่นั่งกอดอกรอเวลาให้หนังฉาย แต่รอได้ไม่นานก็ได้เวลาฉายพอดี หนังที่ฉายในรอบนี้คือหนังรักโรแมนติกอย่างที่จิมบอก นางเอกรับบทโดยดาราที่กำลังโด่งดังมีชื่อเสียง ส่วนบทพระเอกเป็นดาราหน้าใหม่ ที่เพิ่งจะเปิดตัวมาเล่น อาจจะเพราะความน่าสนใจตรงจุดนี้ละมั้ง ที่ทำให้หนังเรื่องนี้กำลังอยู่ในกระแส ถ้าเป็นหนังแนวสืบสวนสักหน่อยก็คงดี ผมเห็นด้วยกับเจโรม อย่าหาว่าผมเป็นพวกขวางโลกที่ชอบวิจารณ์หนังในแง่ลบอะไรเลยนะ แต่หนังรักกับตัวผมนั้นมันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆ ตอนนี้เลยจะหลับแหล่ไม่หลับแหล่แล้ว แอร์เย็นๆ ดนตรีประกอบฉากเพราะๆเบาะนุ่มๆ อ้ายเหมาะแก่การนอนจริงๆอ่ะ เดี๋ยวมานะ ฮะ แทนที่ผมจะเคลิ้มหลับระหว่างการดูหนัง กลายเป็นว่าเจโรมพูดทักขึ้นมาก่อน เขาพูดทิ้งไว้แบบนั้น ก่อนจะลุกขึ้นไปบนห้องฉายภาพ เมื่อผมมองไปที่จอก็พบว่าจากที่หนังมีสีสัน กลับเหลือเพียงสีขาวดำเท่านั้น แต่กฎบอกว่าให้นั่งอยู่กับที่ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไม แพทริก เด็กคนนั้นจัดการกับมือสีเทานั่น เขากำมันจนนิ้วมือหักหมดเลย ไม่กี่นาทีต่อมา พนักงานที่ชื่อเจนนิสก็วิ่งมาหาพนักงานประจำโรงภาพยนตร์อีกคนด้วยอาการที่ตื่นตระหนก ผมไม่ค่อยแน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไร แต่ที่แน่ๆคำว่าเด็กคนนั้น คงหมายถึงเจโรมที่ขึ้นไปด้านบนเมื่อกี้ สรุปแล้วพวกเขาไม่ต้องทำตามกฎหรอกเหรอ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เจโรมเดินกลับมานั่งที่นั่งอีกครั้ง พร้อมๆกับช่วงเวลาที่ผมเห็นสัตว์ประหลาดสักตัว ค่อยๆเคลื่อนเข้ามาอยู่ในเฟรมของจอภาพ นั่นต้องเป็นสิ่งที่ผิดปกติแน่ๆ ผมมั่นใจเลยล่ะ ที่ผมบอกว่าหนังรักโรแมนติกมันไปด้วยกันกับผมไม่ได้ ผมขอถอนคำพูด ผมไม่รู้สึกว่าตัวเองเกิดมาเพื่อดูฉากสยองขวัญเลือดสาดนี้เช่นกัน สัตว์ประหลาดที่ดูคล้ายสลัมนั่นเขมือบพระเอกกับนางเอกจนเลือดสาดเต็มจอ ภาพทุกอย่างมันน่าสยดสยอง และทำให้ผมรู้สึกว่าผมคงกินซอสมะเขือเทศหรือแยมสตรอเบอรี่ไม่ได้อีกสักพัก ซีโมน ครับ เจโรมจับไหล่ผมไว้ ก่อนจะใช้นิ้วของเขาชี้นำให้ผมมองไปที่จีม ซึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าพวกเรา แทนที่จะมองหนังตามกฎ ดูให้ดีๆนี่คือสิ่งที่นายจะต้องเห็นไปอีกนาน เขาว่าแบบนั้น ในขณะที่จีมกำลังนั่งดูภาพบนจออย่างนิ่งสงบ ไม่มีอาการตัวสั่น หรืออาการที่แสดงถึงความตื่นกลัวใดๆทั้งสิ้น เมื่อกี้นี้ มันสุดยอดไปเลย เธอว่าไหม ที่นั่งด้านขวาของจิมซึ่งเคยเป็นที่นั่งว่าง ตอนนี้มีชายร่างสูง ซึ่งไม่รู้ว่าเขามาจากไหน เขาได้เข้ามานั่ง และกระซิบด้วยน้ำเสียงชวนขนลุกกับเธอ ชายคนนั้นสวมหมวกทรงสูงและใส่สูท มือด้านขวาของเขาดูได้รับบาดเจ็บ เพราะมันบิดเบี้ยวจนผิดรูป ผมรู้สึกขนลุกกับเขาอย่างบอกไม่ถูก เพราะว่าทุกอย่างบนตัวเขาล้วนเป็นสีขาวซีด ยกเว้นริมฝีปากที่แดงฉาน เสียงกระซิบของเขามันทำให้ผมรู้สึกแย่กว่าที่กฎบรรยายไว้เยอะมาก ลองคิดดูสิ ถ้าเธอเป็นคนที่ถูกกิน อาจจะเริ่มจากที่ขา หรือไม่ก็แขน เขายังคงกระซิบให้จิมกลัว แต่ผมไม่คิดว่ามันจะได้ผลเท่าไหร่นัก เพราะจิมยังคงนั่งในท่าสบายๆ และไม่ได้สั่นกลัวอะไร ความกลัวจะทำให้ร่างกายสูบฉีดเลือดมากขึ้น มันจะไหลออกจากแผล มันจะไหลออกจากแผลของเธออย่างรวดเร็ว จนทุกอย่างถูกย้อมด้วยสีแดงแน่ๆ บอกตามตรงนะ จิตใจของเธอแข็งแกร่งมาก ถ้าเป็นผมคงสติหลุดไปแล้ว เธอนึกออกไหม ชายเจ้าปัญหาคนนั้นยังพยายามพูดต่อไป เพื่อให้จิมกรีดร้องออกมา แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่มีเสียงอะไรออกมาจากปากของจิมเลย ไม่ออก ในที่สุดเธอก็พูด จิมหันหน้าไปหาเขาอย่างช้าๆก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่า เพราะที่ฉันนึกออก คือแกโดนกิน นั่นทำให้ผมรู้สึกขนลุกมากกว่าเดิม ผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น เพราะมันเร็วมาก แต่ขากรรไกรของจิมเริ่มอ้ากว้างขึ้น เพราะหัวของชายคนนั้นอยู่ในปากเธอ ช่วงคอจนถึงเท้าของเขาดิ้นเหมือนกวางที่กำลังดิ้นเอาชีวิตรอดจากสัตว์นักล่า เธอเขมือบเขาทั้งเป็น เขาดิ้นทุรนทุรายได้ไม่กี่อึดใจ ทั้งร่างของเขาก็เข้าไปอยู่ในตัวของจิมหมดแล้ว เธอขยับปากแล้วหัวไม่กี่จังหวะ ก็สามารถกินเขาเข้าไปได้ทั้งตัว จากฟันที่มีรูปร่างเหมือนคนปกติ กลับกลายเป็นฟันแหลมคมซี่ใหญ่ไปในตอนไหนก็ไม่มีใครรู้ และผมไม่รู้ด้วยว่าแก้มของเธอขยายใหญ่กว่าปกติมามากขนาดไหน และสิ่งสุดท้ายที่เธอทำก็คือเคี้ยวเขา จากนั้นก็กลืนลงท้องไป นั่นแหละ การทำงานของพวกเรา พวกคุณกินมันเหรอ ใช่ มันเป็นอาหารหลักของเรา แต่เราไม่กินมนุษย์นะ ให้ตายไม่อยากจะเชื่อเลย ผมทำงานกับตัวอะไรวะเนี่ย หลังจากนั้น ผมไม่แน่ใจว่ามีใครพูดอะไรอีกบ้าง รู้ตัวอีกทีหนังก็จบลงไปซะแล้ว และได้เวลาที่เราจะต้องลุกออกจากโรงภาพยนตร์บ้าๆนี้สักที แล้วพวกวัยรุ่นจอมก่อกวนนั่นล่ะ จัดการไปแล้ว พวกนั้นน่ะ แค่แตะไหล่ก็หนีเตลิดกันไปลงนรกหมดแล้วล่ะ แย่จังเลยนะ ไม่มีใครสอนพวกเขาหรอว่า โรงหนังไม่ใช่ที่ที่เอาไว้เสพยาเกินขนาด พวกเราเดินไปตามทางออก เพื่อจะออกไปพบกับคุณลี ผู้จัดการของโรงภาพยนตร์ ตามที่นัดกันเอาไว้ตั้งแต่วันที่เขามาว่าจ้างเรา จิมกับเจโรมคิดว่า ค่าจ้างในครั้งนี้เป็นเงินเทียบเท่ากับค่าตั๋วที่นั่งสำหรับดูหนังเรื่องเมื่อสักครู่ ค่าป๊อปคอร์น3ถังใหญ่ และน้ำอัดลม2แก้วใหญ่ หมายความว่าหนังเรื่องเมื่อสักครู่นี้เราได้ดูฟรี ไม่ต้องเสียแม้แต่ค่าน้ำอัดลม แถมยังได้ป๊อปคอร์นรสข้าวโพดชีสกลับบ้านไปอีก1ถังใหญ่ นี่พวกเขาคิดแค่นั้นจริงดิ มันจะดีมาก ถ้าคุณได้ทิปกับผู้ช่วยของเรา แน่นอนครับ ไม่มีปัญหา <laughs> อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ได้ลืมส่วนของผมแล้วนะ แต่ผมรู้สึกเหมือนภาพที่เห็นกำลังหมุนได้ ซีโมน เขาเป็นลมไปแล้ว แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นใครทำอะไรกันบ้าง แล้วผมกลับมาที่ชั้น2ของร้านลัฟฟี่ได้ยังไง แต่ที่แน่ๆ จิมและเจโรมนั่งเฝ้าดูอาการของผมอยู่ไม่ห่าง จนกระทั่งผมฟื้นขึ้นมา น่าสลบไป2 ชั่วโมงได้ ผมก็ว่าแบบนั้น เพราะท้องฟ้าในตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนเป็นสีส้มแล้ว แต่ถือว่าฟื้นเร็วกว่าชาลีอีกนะ สมัยนั้นเขาสลบไปเกือบ4 ชั่วโมงได้ เดี๋ยวนะ ใครคือชาลีล่ะ ผู้ช่วยคนก่อนของเราน่ะ อ๋อ นายเก่งมาก ชาลี ผมได้รับคำอธิบายจากนายจ้างของผมทั้งสองคน สรุปได้ว่าพวกเขาไม่ใช่พวกสิ่งลี้ลับที่จับมนุษย์มากินเป็นอาหาร แต่พวกเขาคือสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่กินสิ่งลี้ลับนั้นเป็นอาหารแทน นั่นอาจเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขามีชีวิตที่ยืนยาวจนถึงปัจจุบันได้ สรุปแล้ว พวกคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเป็นอะไร ใช่ โอ้ยให้ตายสิ จิมกับเจโรมบอกผมว่าสามารถลาออกได้ถ้ารู้สึกไม่ดีกับพวกเขา ไม่ละครับผมไม่จำเป็นต้องลาออกแน่ แต่ผมคิดไว้แล้วว่าถ้าผมลาออก ผมจะเอางานจากที่ไหนมาทำเพื่อหาเงินเดือน สมัยนี้งานหายากจะตาย แค่เห็นพวกเขากินของแปลกๆน่ะ มันไม่ได้หนักหนาเท่าไหร่หรอก ไหวอยู่นะ แม้ว่ามันจะทำให้ผมเป็นลมก็ตามที ยังไหวครับ เอาเยี่ยมไปเลย เย็นวันนั้น มาท่าทำสตูสูตรพิเศษกับพายแอปเปิลทำเองของเธอให้ผมทาน เธอบอกว่าเป็นการฉลองที่ผมผ่านการทำงานในวันแรกไปได้ด้วยดี และดีใจที่ผมไม่ได้ขอลาออกไปไหน <laughs> มันอร่อยมาก มีคนมาทานอาหารเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ฉันดีใจมากจริงๆ ยิ่งมีคนทานด้วยเยอะๆก็ยิ่งอร่อย ซีโมน นายจะเติมอีกก็ได้นะ ครับ เติมครับ ภาพที่มีคนมาร่วมทานอาหารด้วยกันกับผม และยิ้มแย้มไปด้วยกันนั้น ยิ่งตอกย้ำว่าตัวเองคิดถูกแล้วจริงๆ ที่จะทำงานกับจิมและเจโรมต่อไป เพราะว่าการทานอาหารคนเดียวเนี่ย มันไม่ค่อยอร่อยหรอกนะ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันในวันนี้ฮะซีโมนเข้ามาอยู่ในแก๊งนี้เป็นเคสแรกก็เจอดีเข้าให้แล้วและต่อไปเนี่ยตัวของซีโมนจะถูกจีมกับเจโรมพาไปเจออะไรแปลกๆอีกไหมและเขาจะอยู่ได้อีกภารกิจเอ๊ะจะอยู่ได้อีกภารกิจสิเขาจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนต้องรอติดตามในตอนต่อไปของซีรีส์บริษัทรับกำจัดกฎแปลกๆถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ฟังตั้งแต่ต้นสามารถดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะ playlist เอาไว้ให้แล้วสามารถตามฟังเรื่องก่อนหน้านี้ได้ทุกเรื่องเช่นเดียวกันนะครับ และเรื่องราวสนุกๆแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณนักเขียนที่มีนามปากกาว่าพาพีเชตด้วยนะครับที่ได้เขียนเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ให้ผมได้เอามาเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวของนักเขียนท่านนี้นะครับสามารถแวะไปติดตามแวะไป support นักเขียนได้ที่ลิงก์ใต้ description ด้านล่างเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักเขียนได้ผลิตผลงานสนุกๆแบบนี้ให้เราได้อ่านได้ฟังกันอีกนะครับ แล้วก่อนจะจากกันไปนะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับชอบให้ผมมาเล่าอะไรให้ฟังแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรื่องราวต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคอยติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ